สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีเด้อจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวอักษรพาเลาะพี่น้องเลาะเลาะอีหลีจ้าเลาะแต่เช้าเลาะแต่ดึกๆพู้นจ้าพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอักษรพาเลาะไอ้สิพาเลาะอยู่ตลาดสดเด้อจ้า ของอำเภอหนองสองห้อง มื้อนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้องเช้าวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มาเลาะเบิ่ง ยามมื้อเช้าแต่เช้าเช้านี่เขาเจ้าสิมีแนวกินหลายหลายแนวมาขายเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปิ้งปลาดุก ปิ้งหมูจ้า ทางนี้ก็สิเป็นปลาเอียบเด้อจ้าพี่น้องปลาเอียบปลาสดก็มี อันนี้ปลาเอียบปลาสลิดจ้า อันนี้ปลารด อันนี้ปลาคอ อันนี้ปลาคอเอียบจ้าพี่น้อง เป็นกบก็มี อันนี้เป็นจีซ้อน อันนี้ก็เป็นปลารดตากแห้งเด้อจ้า ปลารดที่เพิ่นตากแห้งแล้ว แผงนี้ก็สิเป็นปลาเอียบคือกันจ้าพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นปลานิล แผงนี้เขาเจ้าสิขายขายแต่ปลานิลเอียบเด้อจ้า เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นไอ้ใส่ถุงใส่ถุงไว้แล้ว ปลานิลเอียบ มื้อนี้อากาศเป็นลมสีเย็นวอยๆเด้อจ้าพี่น้อง คนก็เริ่มไอ้ เที่ยวซื้อเที่ยวออกไปแล้วล่ะจ้าเพราะว่าตลาดไอ้เพิ่นเริ่มวายแล้วเพราะว่าเขาเจ้าสิขายตั้งแต่ช่วงประมาณไอ้ ตีหนึ่งตีสองแล้วเด้อจ้าพี่น้องวันนี้คนก็เริ่มวาย ทางนี้ก็สิเป็นผักผักอ่างนางหญ้าบ้านๆเฮานั่นล่ะจ้า ผักบ้านๆเฮา นี่ก็สิเป็นบักกอก อันนี้บักขามป้อมบักกอกกล่องละจักบาทแม่ บักกอกสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องแม่ยายเพิ่นขายบักกอกกล่องละสิบบาทจ้าจักหน่อยก็หมดกินแล้วเด้อจ้าบักกอกนี่ จักหน่อยก็หมดกินแล้ว ผู้แพ็กก็แพ็กขายแพ็กขายจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องทางนี้เพิ่นสิเป็นแผงผักผักส่งเด้อจ้าพี่น้องเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นเป็นมัดเป็นจุ่มไว้จ้ามีกะหล่ำมีผักกวางตุ้งมีผักสลัดจ้าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นกำเป็นจุกเป็นจุกไว้ท่า แม่ค้าอีกมือหนึ่งมารับไอ้ต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง อันนั้นก็บักเขือเขือ กุ้งก็มีคือกันจ้าพี่น้องกุ้งสดๆก็มีคือกันเด้อ กุ้ง แม่ค้าเพิ่นกำลังจัดแจงแบ่งบายอยู่ อันนี้ก็เป็นดักแด้ เป็นดักแด้จ้าพี่น้อง นั่นก็เป็นสายบัว สายบัวไปแกงใส่ปลาคอแซ่บๆ แผนกแพ็กกับแพ็กไปเด้อจ้าพี่น้องแผนกเขาเจ้ามารับก็สิมารับเอาไปขายเด้อจ้า พุ่นพอเพิ่นตากบักพริกผง เฮ็ดเป็นถุงละยี่สิบบาทซุมนี้ก็สิเป็นเป็น แพ็กไว้แล้วจ้าพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นร่วมพริกผงข้าวคั่ว พ่อเพิ่นแพ็กไว้ถ้าลูกค้าเพิ่นมารับไปขายต่อจ้า ไก่บ้านก็มีพุ่น
จ้ามามาเอาจ้ะ
โอ้ยแม่ไก่บ้านมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้อง ตัวละร้อยสองร้อยสามร้อยก็มีจ้าแล้วแต่ตัวแล้วแต่ขนาดจ้า ไก่บ้านบ้านแท้เด้อจ้าพี่น้อง เอาเอาตัว ผัก บักบวบ บักบวบใหม่ๆเลยจ้าบักบวบใหม่ๆ <laughs> บักพริกบักพริกก็มีจ้าพี่น้อง ส่วนทางพุ่นก็สิเป็นคือกันเด้อจ้าเพราะว่า อยู่ข้างถนนคือเก่าจ้าพี่น้องทางพุ่นก็สิขายผักคือกันแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็ขายผัก ซอยนี้เพิ่นสิขายผักจ้า ส่งผัก คนก็เริ่มจะหมดแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ามาแต่เช้าแล้ว เริ่มสิหมดเริ่มสิวายแล้วแต่ว่าช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามนั่น คนสิหลายจ้าเขาเจ้ามารับผักรับอันนี้อันนั้นไปขาย เข้าไปทางในนั่นก็สิเป็นตลาดสดจ้าพุ่น แต่ว่าสาวสอนพาเลาะบ่บ่พาเข้าไปจ้าเพราะว่าบ่มีอิหยัง สิเลาะนำข้างๆนี่ล่ะจ้า อันนี้หมากกะจับ หมากกะจับก็คืออั่นหมากเขาควายนั่นล่ะจ้าพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากเขาควาย ทางพี่ก็สิเป็นเป็นผักคือกันจ้าเขาเจ้าก็ขายคือกันเลยเด้อจ้าพี่น้องส่งผักแผนกส่งผักทาง ผักบ้านๆเฮานั่นล่ะ เพิ่นกำลังแพ็คใส่ถุงใส่หยังรอลูกค้ามาเอา อากาศเย็นจ้าพี่น้องมื้อนี้ลมเย็นวอยๆ หนาวสิลงมาอีกก็บ่จักจ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ไปลุ้นนำกันคือเก่านั่นล่ะจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า